อ
จนกระทั่งแหมพูดไปแล้วก็จะหาว่า ก็เล่นๆน่ะเอางี้แล้วกัน น้องแพรว
ค่ะ
เนี่ยทำไงก็ไม่ติดนั่งขุกกันอยู่กับช่างภาพไปจนตายแล้วเดี๋ยวบันทึกภาพไม่ได้กล้องมันดับเฉยเลย ขยับนู่นขยับนี่ เล่นๆอ้าว <laughs> กุมาร <laughs> เฮ้ย
ขอเหรอ
จะทำงานน่ะให้มันติดหน่อย
อ๋อ
พูดไปแล้วหาว่าอย่างนั้นนะจิตดีงวดนี้รู้ใช่ไหมจะไปไหน
ค่ะ
<laughs> ประเด็นคือจิตดีมันติด
อ่า
แล้วมันถ่ายได้ตลอดเลย ก็ก็งงแปลกดีเหมือนกันฮะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรวะกลับไปที่หมอปลาฮะล่าสุดหมอปลาไปเดินสำรวจจิตดีหมอปลาสำรวจเสร็จสับนี่เห็นไหมขึ้นอย่างนี้แล้วกล้องค้างไปเลย
อืม เห็นบอกว่าต้องยกมือไหว้แล้วเอาน้ำแดงไป
อ้าว
<laughs> เอาเหรอ
ไม่ต้องเล่าละเอียด จนสุดท้ายกล้องกลับมาติด
เออ
วันนี้หมอปลาเดินสำรวจเราก็ถามหมอปลาบอกหมอปลาเนี่ยเราเปิดภาพนี้อยู่หมอปลากล้องดับ
อืม อืม
เป็นเพราะอะไรหมอปลาตอบว่า
หมอปลาบอกว่าวันนี้มันมีพายุอากาศมันเย็นแล้วก็ชื้นส่งผลให้กล้องมีอาการแบบนั้นเกิดขึ้นได้ไม่ได้เกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์ของไอ้ไข่อะไรหรอกนี่บอกแบบนี้เลยนะคะถ้าไอ้ไข่เก่งจริงก็ขอท้าให้ลองมาผลักขากล้องของทีมข่าวต่อหน้าทุกคนดูสิ
เออ
นี่นะคะหมอ
แต่ปรากฏขากล้องก็ไม่ล้ม
ไม่ล้ม
อ้าวฟังเสียงหมอปลาตอบทุกเรื่องเลยฮะ
ค่ะ